บิ๊กแบร์ซ้ายมอทอมา น้องบอลเล็กบัลลังก์เพชรยอดภูผาบัลลังก์เงินเพชรพจันทร์นภัสมวยไทยพระจันทร์ฉายเตรียมตัวครับ
แลกกันครับคู่นี้แลกกันสนุก ยกที่สอง มา เข่าเข่าธนกิจตีธนกิจตี สิทธิชัยหมุนมาตี สิทธิชัยตี เข่าใครจะดีกว่ากันดูที่อนาคต โอ้โห อนาคตครับอนาคตดีอนาคตใครจะดีกว่า มาดึงโอ้ยเหลี่ยมสิทธิชัย สิทธิชัย ธนกิจธนกิจตีธนกิจตีสิทธิชัยตีธนกิจตีชัยเล็กตีธนกิจตี ไม่เปิดโอกาสให้หายใจ ตีสิทธิชัยตี ธนกิจหมุนมาสิทธิชัยตี ธนกิจตีสิทธิชัยตีธนกิจตีตีมา กรรมการลงรถดึงโอ้ย ตีธนกิจ สิทธิชัยตี สิทธิชัยตีธนกิจดึง สิทธิชัยตีตี ต้นดีปลายดีหรือไม่ดูโอ้ย ดึงมาตีลูกนี้ตี มวยคู่นี้ครับ ประเภทแรดเลือกพี่ โอ้โห ดึงตีตีตี ตีตี ขยันครับใครก็จะขยันกว่ากัน ประเภทแลกกันเอา
นี่ครับ
อ่าเอา
นี่ครับธนกฤตเพชรบางปัง เข่าใครเหนียวหน้าท้องใครแข็งสาดไปเลยครับ ต้องยอมรับเลยว่าระทึกระทึกเลยหนึ่งหมื่นบาททุนการศึกษาด้วยครับบ้านมั่นคงนี่
อ่า
ลุ้นลุ้นลุ้นตีไปเอาดู แม่ ลุงโลดคำดีแยกมาครับมาสู้กันต่อครับ แม่ดูครับ
เอา
โคราช นครนายก